มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านก็ครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ท้าให้อ่าน
วันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็เรียกได้ว่ายื่นคำท้าใหม่ๆน้องๆวันนี้มาแบบระดับประถมปลาย
ครับ โตๆหน่อยนะครับ
หนังสือเนี่ยหนังสือโจทย์นี่เป็นหนังสือที่เรียกว่าส่วนใหญ่จะรู้จักแต่ไม่ได้รู้รายละเอียด
ผมนี่ไม่รู้เลยอ่ะยาวเกินไปอ่ะผมงง
เพราะว่ายาวมาก ยากซับซ้อนอุ้ยมีความเกี่ยวเนื่องเยอะแยะ
ครับ
มหาศาลมากๆเลยนะคะน้องๆนะคะก็จะมาเล่นเนี่ยเพื่อให้กับโรงเรียนนะคะบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์นะคะที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองอ่ะชื่อโรงเรียนยาวนิดนึง
บึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ ครับ
แล้วโรงเรียนที่มารับคำท้าเราจะเป็นโรงเรียนอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ชมยาวๆครับ
ที่โรงเรียนสาธิตบางนา
ได้
ตอบสนองหรือตามสนองคะ โอ้โห เก่งมาก
น้องๆกลุ่มนี้แหละครับที่จะมารับคำท้าของเรา
มาได้ไงอะเด็กๆ งั้นพวกเรามาอ่านด้วยกันดีไหมคะ
รายการท้าให้อ่านขอท้าโรงเรียนสาธิตบางนาด้วยหนังสือเล่มนี้สู้ไม่สู้พวกเรา
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆท่องไปในดินแดนวรรณคดีไทยกับหนังสือรามเกียรติ์ที่นักอ่านทั้งหลายไม่ควรพลาด เนื้อหาจะกล่าวถึงทศกัณฐ์ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำไมถึงมีสิบหัวสิบหน้าและฆ่าไม่ตาย และพระรามคือใครทำไมจึงต้องปราบทศกัณฐ์ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆโรงเรียนสาธิตบางนากันครับ
ถ้าได้หนังสือค่ะก็จะเอาไปช่วยคนที่น้ำท่วมด้วยค่ะก็เลยอยากช่วยเขาอยากมีส่วนร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องหาความรู้รอบตัวมาใส่ใส่ใส่ช่วยเป็นกำลังใจให้โรงเรียนสาธิตบางนาด้วยนะคะ สู้ สู้ สู้
เชิญเลยครับ
อ่า
น้องๆสาธิตบางนาครับ
สาธิตบางนานะคะวันนี้นะคะเป็นชั้นประถมปลายนะคะอย่างที่บอกกันไปแล้ว
ครับ
หนังสือโจทย์
รามเกียรติ์
รามเกียรติ์
ที่ชอบสุดนี่ตัวอะไร
หนุมานครับ
ทำไมครับ
มันเก่งครับ
มันเก่งสนิทกันนะฮะ
ไม่สนิทครับ
อ๋อเขาเก่งเรื่องไหนฮะ
สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ครับ
เปลี่ยนรูปร่างได้ใช่ไหมจากลิงเป็นกิ้งก่านี่ฮะ
ครับ
นี่ครับอันนี้มันมันข้ามสายพันธุ์ไปนิดนึงนะฮะ
เปลี่ยนรูปร่างไงฮะ
จากลิงหนึ่งหน้าไปเป็นลิงสี่หน้าแล้วก็มีแปดมือครับ
โอ้โหนี่อภินิหาร
เออมาแนวอภินิหารแบบนี้นะคะมีช่วงไหนที่เราไม่มั่นใจเหรอครับ
ก็หลังๆครับเพราะว่า
หลังๆซึ่งมันเป็นเรื่องรามเกียรติ์โดยตรงเลยนั่นนะครับ
ก็เรื่องราวมันซับซ้อนมากครับมีความผูกพันกันเยอะครับ
อีลุงตุงนาง
อ้าวแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะรับคำท้าของเรามาแล้ว ก็ต้องทำให้เต็มที่นะคะยังไงคุณผู้ชมช่วยลุ้นด้วยนะคะสำหรับน้องๆนะคะจากโรงเรียนสาธิตบางนาอ้าวเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อแรก เราไปคัดคนกันเลย
กำลังใจของน้องๆสาธิตบางนาพร้อมเชียร์อย่างคึกคักครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคะเกี่ยวกับตัวละครเอกนะคะของรามเกียรติ์เลยก็ว่าได้นั่นก็คือทศกัณฐ์นั่นเองนะคะทศกัณฐ์เป็นโอรสของพระรัศเตียนกับพระนางรัชดาแห่งกรุงลงกานะคะทศกัณฐ์เนี่ยก็แตกต่างจากยักษ์ตนอื่นๆนะคะตรงที่มีถึงสิบหัวสิบหน้าแล้วก็ยังมีมือมากกว่ายักษ์ตนอื่นๆอีกด้วยถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ทศกัณฐ์มีฤทธิ์เดชอะไรบ้างครับปลื้ม
เหาะครับ
ซูเปอร์แมนกับทศกัณฐ์ใครเหาะเก่งกว่ากัน
ทศกัณฐ์
โอ้ยเก่งกว่าซูเปอร์แมนอีกเหรอ
ครับเพราะซูเปอร์แมนเขาใส่เสื้อผ้าบินได้
อ๋อแต่ทศกัณฐ์นี่ยังไงเหาะยังไง
บินได้เองไม่ต้องใส่ชุด
โอ้ยไม่ต้องแปลงร่างในตู้โทรศัพท์ เหาะเลย
ซูเปอร์แมนค่ะในหนังเขาจะใช้ flying machine ติดอยู่ติดอยู่กับตัวแล้วก็บินไปทำให้ดูเหมือนว่าบินได้
เอออ๋อหมายถึงว่า
แต่ตรงข้ามกับทศกัณฐ์เหาะได้แต่ไม่ต้องใส่ flying machine
อ๋อไม่ต้องมีพงมีผ้า โอ้ สุดยอดเลยนะแล้วทำไมเขาไม่มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทศกัณฐ์น่ะเหาะได้
เพราะเขาเคยทำชั่ว
เขาเคยทำไม่ดี
เคยทำไม่ดีเราปรับตัวได้นี่ทำไมต้องทำชั่วอีกอะ
ทศกัณฐ์เป็นยักษ์ร้าย
ยักษ์ร้ายร้ายต้องร้ายตลอด
ก็คือสั่งสั่งให้คนอื่นไปทำตามที่ตนเองคิด
เหรออ๋อเป็นยักษ์ที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วทำไมขึ้นมาเป็นหัวหน้าเขาได้อะ
มีพลังมากกว่ายิ่งใหญ่กว่า
แสดงว่าการ์ดพลังทศกัณฐ์เยอะ
ครับสั่งไปฆ่าคนยังไงก็ได้ครับ
ใครสั่งครับผม
ทศกัณฐ์นะครับ
ทำไมเขาสั่งแต่เรื่องไม่ค่อยดีอ่ะ
เป็นเจ้าเมืองก็เลย
เจ้าเมืองครับก็เลยทำอะไรก็ได้ครับ
โอ้เหรอ
ตามที่คิดตัวเองคิดเหรอครับ
เหรอ
ครับ
แม่เรารู้เรื่องทศกัณฐ์พอสมควรแล้วแต่คำถามจะเกี่ยวอะไรทศกัณฐ์ครับเชิญฟังจากพี่สายเลยครับ
คำถามมาแบบนี้เลยค่ะถามก็ดื้อๆเลยว่าทศกัณฐ์เนี่ยมีมือทั้งหมดกี่มือค่ะระหว่างกอไก่สิบมือหรือว่าข้อขอไข่ยี่สิบมือค่ะ
ทศกัณฐ์มีสิบมือหรือยี่สิบมือคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆส่วนใหญ่วิ่งมาทางขอไข่ครับว่ายี่สิบมือ แต่มีบางคนลังเลครับและไปตอบกอไก่สองคน
เรียบร้อยนะคะต่อมาแล้วนะคะชนกลุ่มน้อยยังไงครับ
ทำไมมีสิบมือครับ
เท่าที่ผมอ่านมาคือผมจำได้ว่าเขามีสิบมือสิบหน้าสิบแขน
คือสิบสิบสิบ
ง่ายๆเลย
กรรมการชูป้ายสิบสิบสิบกันหมด
ไม่ใช่คะแนนเต็ม
เอาไม่ใช่เหรอฮะโอเค
ผมก็เลยเลือกสิบมือ
อ๋อเลือกสิบมือพอ
เห็นมีในโจทย์สิบมือครับ
โจทย์สิบมือในโจทย์ไหน
โจทย์เมื่อกี้
ไม่ใช่โจทย์เมื่อกี้เขาบอกว่ามีสิบหน้า
สิบหน้า
ที่ที่พี่ให้มาเป็นข้อมูลใช่ไหมว่าทศกัณฐ์นี่เขาจะแปลกกว่าคนอื่นเขามีสิบหน้าแม้ถ้าพี่บอกพี่ไม่กล้ามาถามหรอกเอาละเวลาเครียด
นิดหน่อยโอ้โหอ่ะยี่สิบมือเหรอ
เพราะว่าพระนารายณ์สาปให้นนทุกนั้นไปเกิดใหม่เป็นมีสิบหน้าสิบหัวและยี่สิบมือแล้วก็เอาสามง่ามตัดคอนนทุกจนขาดกระเด็นแล้วนนทุกก็เกิดเป็นทศกัณฐ์ที่มีสิบหน้าสิบหัวและยี่สิบมือ
อ่าถ้าเกิดบอกว่าไปเกิดมายี่สิบเอ็ดมือก็ต้องมียี่สิบเอ็ดมือเงี้ยเหรอใช่ไหมเขาสาบมาแล้ว
ตอนที่ทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑมาแล้ว
อุ้มมือไหนฮะมันมียี่สิบอย่างเงี้ยสมมติ
หนึ่งมือแล้ว
อ๋อห้อยจับมาเหมือนแมว
สู้สู้กับพาลีมาอีกสิบเก้ามือ
โอ้โหจับนางสีดามาสิบเก้ามือสู้สู้สู้เหร
นางมณโฑค่ะ
เออจบจับนางมณโฑมามือ
จับนางมณโฑมือหนึ่งแล้วก็อีกสิบเก้ามือ
สิบเก้ามือโอ้ยนี่ลุงตรงนั้น
พาลีเก่งกว่าก็เลยแย่งไปได้
ยังอุตส่าห์แย่งได้อีก
พาลีมีกำลังมากกว่า
เหรอ
ก็คือว่าหนึ่งคนจะมีหัวก็จะมีสองมือ
ครับผม
แค่นี้เลยครับ
อ๋อเป็นอัตราส่วนไง
อ้าวโทษนะฮะอย่างนี้ทศกัณฐ์มีกี่ขาครับ
มีสองขา
อ้าวนี่ไง
อัตราส่วนเริ่มล้มเหลวแล้วตอนนี้เอ้ยยังไงเนี่ยเอาละเอาละมาฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าสิบหรือว่ายี่สิบกันแน่คำตอบคือ
จะมีน้องๆผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือ ยี่สิบแปด คนหรือสองคน
ข้อขอไข่ค่ะยี่สิบมือนั่นเองนะคะ
เพราะทศกัณฐ์คือยักษ์นนทุกกลับชาติมาเกิด ซึ่งก่อนที่ยักษ์นนทุกจะถูกฆ่าตายก็ได้กล่าวกับพระนารายณ์ไว้ว่าที่เขาพ่ายแพ้เสียทีพระนารายณ์ก็เพราะพระนารายณ์นั้นมีสี่มือส่วนนนทุกมีแค่สองมือ ดังนั้นพระนารายณ์จึงให้ยักษ์นนทุกไปเกิดใหม่โดยให้มีสิบหัวสิบหน้าและยี่สิบมือส่วนพระนารายณ์จะไปเกิดเป็นคนธรรมดาแล้วค่อยมาสู้กันใหม่ดังนั้นทศกัณฐ์จึงมียี่สิบมือครับ
ข้อนี้นะคะน้องๆก็ผ่านเข้าไปเล่นกันถึงยี่สิบแปดคนด้วยกันแต่ว่าไม่มีหนังสือโจทย์อ้างอิงแล้ว
ครับ
อ่านสดวิเคราะห์เองคิดเองความรู้รอบตัวล้วนๆนะคะขอให้โชคดีตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาข้อนี้ เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่สองนะคะคำถามอ่านสดของเรานะคะมีกลุ่มคำมาให้ได้อ่านกันถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันก่อนค่ะ
ไม้ตะพดไม้ตี พิษไม้ติ้วไม้ตลก
ถ้าจะตีคนนี้ตีด้วยไม้อะไร
ไม้ตีพริก ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
รู้จักไหมคะ
ไม้ตีพริกอะค่ะเอาไว้ตีพริกอะค่ะ
ตรงๆ
ค่ะตามชื่อเลย
ไม้ตีพริก
ไม้ตะพดเอาไว้ตี
ตีในกรณีไหนครับ
เด็กดื้อ
อ้าวโดนมากันทึ่มเลยมั้งเนี่ยไม้ตะพดมันใหญ่แค่ไหนฮะ
ไม้ตะพดใหญ่เท่านี้
โอ้พระเจ้าอาจารย์ครูนี่แบกมาอย่างนี้เลยเหรอฟาดเข้าไปปั้งนี่เลยนะเด็กติ๊งตองเลยนะ
ไม้ตลกน่าจะเป็นมุกมากกว่า
เป็นมุกตลก
คล้ายๆของเล่นเด็กเหรอค่ะ
ไม้ตลก เอาไว้ตีกันขำๆเงี้ยเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
อย่างเงี้ยเหรอใช่ป่ะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ไม้ตลกมันเหมือนเป็นไม้ที่แบบมันหมุนหมุนเป็นติ้ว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 อะค่ะ
ไม้ติ้วหมุน อ๋อ
ท่าทางตอนตีตอนตีอาจจะตลก
ไม้ตลกถ้าตีตลกจะยังไงฮะถ้าตลกขอดูหน่อยฮะ อ๋อต้องไหม ปากเงี้ยอ๋อ นี่คือไม้ตลก
ไม้ตลกอาจจะเป็นคำเปรียบเปรยหรือว่าคำแบบ คำว่าแบบอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นเลยอ๋อเข้าใจกันทั่วประเทศเลย
แบบอาจจะเป็นคำเปรียบเปรยว่าไม้ตลกอาจจะแปลว่าความหมายอะไรยังไง ไป
เออ
แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
พูดมามันจะเข้าใจนะครับแหมชอบจริงๆแต่ไม่รู้คำถามมีไม้ตลกเปล่านะฟังจากพี่สายเลยครับ
พี่กบชอบทรายก็ชอบเหมือนกันนะคะก็เลยถามเกี่ยวกับไม้ตลกว่าข้อใดคือไม้ตลกนะคะระหว่าง กอไก่ หรือว่าขอไข่
กอไก่หรือขอไข่กันแน่ที่เป็นไม้ตลก คุณผู้ชมทราบหรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อันไหนฮะตลก เห็นภาพแล้วไหนรู้สึกขำจังเลย น้องๆแบ่งไปสองข้อนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจกันทั้งหมด
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะไอเนี้ยมันตลกยังไง
ก็มันเหมือนกับเวลาเราโยนมันชอบเล่นตลกคือเราอยากได้อะไรบางครั้งมันก็ไม่ให้ครับมันอาจจะเล่นตลกกับเรา
เล่นตลกกับชีวิตอ๋อ
คุณลึกซึ้งอ่ะ
แล้วมันก็ออกมาให้สามสี่อันอย่างนี้มันก็ไม่ตรงกับอันนึงแล้วมันก็ไม่ได้
อยากได้อันนึงออกมาสามสี่อัน <laughs> ตลกจังเลยอย่างนี้เหรอ
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบเสียดสีนิดๆความต้องการของเรามันไม่ได้อย่างใจ
โอ้นี่ปรัชญานะ
เวลาเขย่ามันจะมีเสียง
ขำทั้งวัน
เหมือนเสียงคนหัวเราะอะไรเงี้ยเหรอ
เหรออ๋อ
นี่ดีกว่าพวกเส้นตื้นขำเนี่ย
มันเหมือนสถานที่ที่ชื่อว่าทัชมาฮาล
แล้วเลยตลก
บุ่มตุ๊บจุดจุดจุดตุ่มตุ๊บโอ้ทัชมาฮา เนี่ย
มันเป็นรูปร่างที่ตลกคดเคี้ยวค่ะ เหมือนใครมองรู้สึกมัน
อ๋อมันดูยึกยือยึกยือ
มันใครมองมันรู้สึกว่ามันตลกอะค่ะ
แล้วหนูไปมองที่ไหนแล้วหนูขำเลยใช่ไหมหนูเห็นว่า
อะไรนะลูกพี่ชอบมากน้องไนท์น้องไนท์น้องไนท์บอกว่าไงนะลูก
อะไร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 
ตรงโคนมันบวมอะ
คนบวม ต้นไม้คนต้นบวม ขำมากโอ้ย
เดี๋ยวอ่ะ งั้นทำไมแล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่ตลกเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเขาบอกว่ามันเป็นปรัชญาชีวิตเลยนะชีวิตคนเราบางทีโชคชะตาก็เล่นตลกกับเรา
ฝั่งนู้นเขาบอก เออ เออเล่นตลกบ้างหรือบางคนฟังเสียงก็
ขำ
อย่างนี้เลยนะ
ไม่คิดเหรอ
อันนี้เอาไว้ดูพวกชีวิตลิขิตอะไรอย่างนี้
ชีวิตลิขิตแบบว่า
ไม่ตลกชีวิตมันเครียดไม่ตลก
โอ้ชีวิตใช่ไหม
เหมือนสมมติเราไปเซียมซีมาค่ะ แล้วเราแล้วเราได้อันนึงอะค่ะแล้วเราไปดูกระดาษมันบอกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นในปีหน้าไม่ก็ชนะอะไรอย่างนี้
เออ เหรอ
เออแล้วมันตลกตรงไหนใช่ไหม
เออเดินออกมาจากศาลเจ้ารถชนเงี้ยเนาะ
มัวแต่อ่านเซียมซีอยู่ไงรถชน
ซึ่งข้อนี้ถ้ากอไก่เป็นคำตอบที่ถูก น้องๆจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาท
อ้าวบ้างก็ว่าอันนี้ดูสิตลก บ้างก็ว่าอันนี้แหละมันบอกเรื่องตลกตลก คำตอบที่ถูกต้องจะเป็นข้อไหนฟังคำเฉลยค่ะ
สะสมขุมทรัพย์หนังสือวันแรกนี้เรามาเชียร์ให้กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกกันนะครับ
ข้อกอไก่ค่ะ ต้นไม้ดัดนั่นเองและต้นไม้ตลกน้องๆนะคะรับถุงหนังสือไป ห้าพัน กับหนังสืออีกสิบแปดเล่ม
ไม้ตลกคือไม้ดัดชนิดหนึ่งที่ตั้งใจดัดเพื่อให้แปลกตาเห็นแล้วตลกขบขันไม้ตลกมีสองแบบคือไม้ตลกหัวลักษณะลำต้นส่วนบนสุดจะเป็นก้อนกลุ่มยิ่งใหญ่โตเท่าไหร่ยิ่งดีลำต้นส่วนอื่นเป็นกระปุ่มกระป่ำมีกิ่งมีช่อน้อย ส่วนไม้ตลกรากมีรากบางส่วนโผล่บนพื้นดินซึ่งไม้ตลกที่สวยงามจะต้องตลกทั้งหัวและรากในต้นเดียวกัน สำหรับไม้ติ้วหรือไม้เซียมซีคือไม้สำหรับเสี่ยงทายครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือรามเกียรติ์มอบให้สิบรางวัลครับ
ออกตัวได้อย่างสวยงามนะคะเริ่มสะสมหนังสือไปได้ก่อนแล้ว
ครับ
ห้าพันนะคะแล้วก็หนังสืออีกสิบแปดเล่มนะคะเพื่อนๆที่ปทุมธานีก็รอลุ้นกันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ห้าพันนะครับ สวัสดีครับ
อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน